สวัสดีค่ะ พบกันเป็นประจำนะคะในรายการตีฆ้องร้องป่าวทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะ ตอนนี้ค่ะเรื่องของของปลอมหรือว่าของละเมิดลิขสิทธิ์นี้เข้ามาในประเทศไทยนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นยาปลอมที่เข้ามาจากประเทศจีนด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เองทางประเทศจีนก็มีการจับยาปลอมล็อตมหึมานะคะ ซึ่งก็อ้างว่ามีสรรพคุณต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาโรคมะเร็งได้ หรือว่าโรคเบาหวานได้ด้วย และยาปลอมเหล่านี้ค่ะที่เกิดจากประเทศจีนเนี่ยก็หลั่งไหลเข้ามาสู่ประเทศไทยตอนนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้ ดี เอส ไอ มีการขยายผลเรื่องนี้อยู่ เดี๋ยวเราไปติดตามรายงานพิเศษเรื่องนี้กับคุณเมธินีกิรติกรกิจโสพลทีมข่าวระวังภัยกันค่ะ
หลังจากที่จีนจับผู้ต้องสงสัยที่มีส่วนร่วมในขบวนการผลิตและจำหน่ายยาปลอมได้กว่า สองพัน คนทั่วประเทศ ยึดยาปลอมได้เป็นจำนวนมาก รวมมูลค่ากว่า ห้าพันสี่ร้อย ล้านบาท โดยมีการอ้างสรรพคุณว่าสามารถรักษาโรคต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งและเบาหวาน ขณะที่กระทรวงสาธารณสุขของจีน ประกาศเตือนว่ายาปลอมเหล่านี้เป็นอันตรายต่อตับและหัวใจของผู้ที่ใช้ยาอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษของประเทศไทยบอกกับเราว่าได้พบเบาะแสยาปลอมจากจีน ถูกลักลอบนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย และกำลังดำเนินคดีการสอบสวนจับกุมอยู่ โดยยาปลอมประเภทต่างๆ ที่มีการลักลอบนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศนั้น เป็นยาที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียน ยาปลอมเหล่านี้นอกจากจะไม่มีคุณสมบัติในการรักษาแล้ว ยังเป็นอันตรายต่อสุขภาพอย่างมากเนื่องจากมีส่วนผสมของสารสเตียรอยด์และสารอันตรายปะปนอยู่ เมื่อผู้บริโภครับประทานยาเหล่านี้เข้าไป นอกจากโรคเก่าจะไม่หายแล้ว อาจเป็นโรคไตวายอีกด้วย
นำเข้ามาแล้วครับ บางส่วนมีการนำเข้าจากจีนมานะครับ แล้วก็มีการ ลักลอบขายนะครับ โดยเฉพาะการขายทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยขณะนี้มีแพร่หลายอยู่ระดับหนึ่งครับ ตามยาสมุนไพรประเภทต่างๆ โดยเฉพาะการอวดอ้างเรื่องการรักษามะเร็งนะครับ ก็ความคืบหน้าเราคงจะแถลงให้ทราบเป็นระยะ รอบขายกันในตลาดมืด ในอดีต ปัจจุบันก็ไม่ค่อยมืดแล้วครับ ขายกันเกลอเลยทางอินเทอร์เน็ตทางอะไรต่างๆ ก็เป็นเรื่องที่อันตรายอย่างยิ่ง ทางออ ยอและทาง ดี เอส ไอ ก็ร่วมมือกันนะครับ พยายามแกะรอยแล้วก็จะป้องกันปราบปราม ไม่สามารถรักษาได้ตามที่อวดอ้าง ยังจะเกิดผลร้าย มีโรคอื่นๆตามมาอันตรายอาจจะถึงชีวิตได้อีก เป็นเรื่องที่ทาง ดี เอส ไอ ก็ขอฝากเตือนครับ
นอกจากยาปลอมที่อ้างคุณสมบัติรักษาโรคแล้ว ก่อนหน้านี้ ดี เอส ไอ และออ ยอได้มีการจับกุมแหล่งจำหน่ายยาเสียสาว ที่มีทั้งแบบหยดหรือฉีกซอง ลักษณะและรสชาติคล้ายกาแฟ ที่ทำให้ผู้หญิงเสียเปรียบควบคุมตัวเองไม่ได้
อ้างว่าบำรุงสมรรถภาพทางเพศ รวมทั้งเป็นยาที่ เราเรียกกันว่าอันตรายกับหญิงสาวที่เรามักเรียกกันว่ายาเลิฟหรือยาเสียสาว ยาเหล่านี้นะครับ อวดอ้างสรรพคุณต่างๆนานามากมายนะครับแล้วก็นำเข้าจากสองประเทศหลักคือประเทศจีนและประเทศอินเดีย เมื่อส่งให้อย.ตรวจสอบเนี่ยพบว่าบางส่วนเป็นยาที่ไม่มีคุณภาพตามที่อวดอ้างจริง บางส่วน มี สารเสพติด สารออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท แล้วก็มีอันตรายต่อสุขภาพอย่างยิ่งนะครับ เช่นยาหยอดใส่น้ำให้ผู้หญิงรับประทานเนี่ยก็อาจจะทำให้เสียสภาวะการ ดูแลตัวเองนะครับทำให้ เกิดความเคลิบเคลิ้มนะครับหรือว่า ไม่สามารถควบคุมสติสัมปชัญญะได้ซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่ง
จะเห็นว่าในปัจจุบันมักจะมีสินค้าอุปโภคบริโภคปลอมปนเข้ามามากมาย ประชาชนผู้บริโภคต้องไม่หลงเชื่อโฆษณาที่เกินจริง และมีวิจารณญาณในการเลือกซื้อเพื่อเลี่ยงอันตรายที่จะเกิดขึ้น จักริดกุหลาบคีรีถ่ายภาพ เมธินีกิริติกรกิจโสพล ทีมข่าวระวังภัย รายงาน
ค่ะเห็นว่าตอนนี้นะคะยาปลอมที่ระบาดเข้ามาในประเทศจีนเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะซึ่งประเด็นนี้จะเป็นคดีฉ้อโกงหรือเปล่าเดี๋ยวเราคงต้องสอบถามกับอาจารย์วีรศักดิ์อนุสนธิวงศ์ผู้อำนวยการศูนย์ให้คำปรึกษากฎหมายนะคะของวิทยาลัยอัสสัมชัญนะคะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณปุ้ยครับ
ค่ะ ค่ะคล้ายๆกันนะคะเรื่องของยายาปลอมเอ่ยเรื่องของลิขสิทธิ์เอ่ยซีดีปลอมเอ่ยที่หลั่งไหลเข้ามาในประเทศไทยพวกนี้ถ้าเป็นซีดีเนี่ยมันเป็นเรื่องลิขสิทธิ์แต่ถ้าเป็นเรื่องของยาปลอมล่ะคะมันเป็นเรื่องของคดีฉ้อโกงไหมแบบนี้
ครับ ยา ครับ ครับ คือคือคือผมต้องนำเรียนอย่างนี้ฮะจะแบ่งเป็นคนสองประเภท
อืม
มันมีหนึ่งยาปลอม
ค่ะ
ยาจริงนะฮะ
อืม
บางครั้งยาจริงเนี่ย ถ้าเกิดยาเราผมขอพูดถึงยาจริงก่อนนิดหนึ่ง
อืม
เอ่อคนขายบางทีก็ต้องพึงระวังนิดหนึ่งยาจริงเนี่ยต้องไปดูว่ายาเหล่านั้นได้มีการจด สิทธิบัตรไว้แล้วหรือยัง
ค่ะ
เพราะมีประเด็นปัญหาเกิดขึ้นในในต่างประเทศนะบ้านเรายังยังไม่ถึงขั้นนั้น แต่ผมว่าต่อไปมันจะเกิดขึ้นหลังจาก เอ อี ซี เปิดเนี่ยคือ
อืม
บริษัทยาได้มาจดสิทธิบัตรในไทย แต่ผลิตที่ต่างประเทศนะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วคราวนี้ก็มีการขายตัวแทนขายในเมืองไทยอยู่แล้ว
ค่ะอืม
แล้วต่อมาพี่น้องประชาชนที่เห็นว่าเฮ้ยที่เมืองนอกเนี่ยหิ้วเข้ามา
ค่ะ
ราคาถูกกว่า
อืม
อย่างบางคนจะชอบหิ้วของเข้ามาหรือนำเข้าเข้ามาเองโดย
อืม ค่ะ
ไม่ต้องซื้อจากบริษัทภายในประเทศเนี่ย บริษัทภายในประเทศเขาสามารถดำเนินคดีอาญา
อืมคดีระหว่างประเทศได้เลยเหรอคะ
ไม่ใช่คดีระหว่างเป็นคดีภายในประเทศนะเพราะเขาจดเขาจดสิทธิบัตรในเมืองไทย
อืม อ๋อภายในประเทศด้วย อ๋อค่ะ
อย่างเช่นแบรนด์โลโก้อะไรต่างๆ สังเกตไหมฮะ
อืมอืม
เขาจะมีตัวแทนจำหน่าย
ค่ะ
คุณไม่ใช่ตัวแทนจำหน่ายไป
อืมเอายาไปขายถือว่าผิด
ขายเนี่ยคุณ มีความผิดแล้วหนึ่งการจะขายยาได้นั้นคุณต้องมีใบอนุญาตประกอบโรคศิลป์ในการขายยา
อืม อืมในการเป็นเภสัชกรรมอืม
ในการเภสัชในการที่จะขายยาเหล่านั้นนั่นคือท่านพรบว่าด้วยการประกอบโรคศิลป์มีโทษทางอาญา
ค่ะ อืม
ส่วนอีกตัวหนึ่งคือในเรื่องของกฎหมายว่าด้วยทรัพย์สินทางปัญญาท่านก็มีความผิดในการที่ถึงแม้เป็นยาจริงนะฮะ
อืมค่ะ
ท่านก็มีความผิดฐานละเมิด
ฐานละเมิดลิขสิทธิ์ของเขาอืมสิทธิบัตรของเขา
สิทธิบัตรไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ลิขสิทธิ์นะคือคนเราชอบบางทีชอบ
อืม ค่ะ
สับสนนิดหนึ่งในทรัพย์สินทางปัญญาจะมีสามตัวหลักๆคือลิขสิทธิ์
อืม
สิทธิบัตร
ค่ะ
เครื่องหมายการค้าตัวอื่นก็เป็นตัวปลีกย่อยตัวลิขสิทธิ์คือเป็นงานพวกงานวรรณกรรมงานเขียน
ค่ะ อืม
งานเขียนงานหนังงานเพลงนั่น
ถ้าเป็นซีดีเนี่ยล่ะคะ
นั่นคือเป็นงานละเมิดลิขสิทธิ์
อ๋อเป็นละเมิดลิขสิทธิ์
ครับพวกหนังเพลงแผ่นโปรแกรม
ค่ะ
หนังสือที่ว่า
ค่ะ
ฟ้องกันเรื่องของบทละครแต่งละครนี่เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์
อืม อื
อย่างสมมติอย่างรายการเราอัดไว้ได้อยู่ๆใครจะมา
ม ค่ะ
ไปทำซ้ำโดยไม่ได้ขออนุญาตจาก ของทางระวังภัยก็มีความผิดฐานละเมิดลิขสิทธิ์
อืม ลิขสิทธิ์เหมือนกันอืม
ถูกต้องครับในส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนงานอย่างเช่นงานผลิตภัณฑ์ยางานผลิตภัณฑ์เครื่องจักรที่คิดค้นขึ้นมาใหม่ๆเนี่ย
ค่ะ อืม
เราเรียกว่างานอันมีสิทธิบัตรและอนุสิทธิบัตร
ค่ะ
แต่นั่นคือจะ
อืม อันนี้มีกฎหมายโดยตรง
กฎหมายเฉพาะเลยครับส่วนแตกต่างคือลิขสิทธิ์เป็นพวกงานวรรณกรรม
อืม ค่ะ
งานเขียนงานแสดงเป็นงานเพื่อความบันเทิง
อืม เป็นซีดี เป็นเพลงเหล่านี้นะคะ
ครับเป็นงานเพื่อความบันเทิงแต่ถ้าเกิดว่างานสิทธิบัตรหรืออนุสิทธิบัตรนั้นเป็นงานเกี่ยวกับอุตสาหกรรม
อืม ค่ะ อืม
นั่นคืองาน เราเรียกว่างานสิทธิบัตรเพราะอายุการคุ้มครองต่างกันถ้าลิขสิทธิ์ไม่ต้องจดทะเบียน
ค่ะ อืม
อย่างสมมติวันนี้คุณปุ้ยเขียนบทความอะไรขึ้นมาปั๊บ ใครมาก๊อปถึงแม้คุณปุ้ยไม่จดทะเบียนเขาก็ละเมิดลิขสิทธิ์ทันที
อืม
คุณปุ้ยเห็นไหมอย่างเช่นที่เราไปดู ตัวอะไรนะตัว มิกกี้เมาส์
ค่ะ อืมอืมตัวการ์ตูนของเขา
เขาวาดขึ้นมาปุ๊บใครไปก๊อปตัวแม็กกี้เมาส์เขาเนี่ยมีความผิดฐานละเมิดลิขสิทธิ์ทันทีนะและกฎหมายลิขสิทธิ์นั้นคุ้มครองทั่วโลก
อืม อืม ค่ะ
ไม่ต้องจดทะเบียนเราเขียนที่นี้คนที่อยู่ในภาคีสมาชิก Berne Convention ก็ได้รับความคุ้มครองทันทีเราเขาทำที่อเมริกาก็คุ้มครองที่ถึงเมืองไทยเป็นเรื่องระหว่างประเทศแล้ว
ค่ะ อืมหรือว่าคนไทยเอาพวกมิกกี้เมาส์เงี้ยไปผลิตเป็นสินค้าอื่น
ไม่ต้องจดทะเบียน
อันนี้ก็ถือว่าละเมิดลิขสิทธิ์ของเขา
ครับ ครับอย่างเช่นคดีที่เกิดขึ้น
อืม
เราถ้าคนในยุคเราเรานะคุณปุ้ยคืออุลตร้าแมน
ค่ะ อืมยุคอาจารย์ยุทธเดียวหรือเปล่าคะ
นั่นคืออุล ยก <laughs> อาจจะเป็นยกผมคนเดียวก็ได้คืออุลตร้าแมนอย่างนี้เนี่ย
<laughs> นะคะ อืม
เราก็ไปมีคดีข้อพิพาทที่ที่ญี่ปุ่นสุดท้าย
ค่ะ
คนไทยชนะ
อืม
เราเป็นเจ้าของ
ค่ะ อุลตร้าแมน
งานงานอันมีลิขสิทธิ์ในส่วนของอุลตร้าแมน
อืม ตอนนั้นที่มีทะเลาะกันระหว่างญี่ปุ่นกับไทยใช่ไหมคะ
ถ้าที่มีการฟ้องร้องไทยใช่ฮะ
สรุปไทยก็ชนะอันนั้นลิขสิทธิ์
เราชนะไป ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นพวกยาอย่างนี้อีกอย่างหนึ่ง
เป็นยาคือเราเรียกว่าเป็นสิทธิบัตรดังนั้นคือผมต้องฝากทุกคนที่ต่อไปกำลังมีปัญหาก็คือจะเกิดปัญหามากขึ้นเดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะทานพวกวิตามินกันเยอะ
สิทธิบัตร ค่ะ
วิตามินซีวิตามิน บี บวกวิตามินอะไรต่างๆเขาเรียกว่า supplement อาหารเสริมต่างๆ
อืม อาหารเสริมทั้งหลายอืมค่ะ
พวกนี้เนี่ยต้องดูให้ดีนะถ้าใครเขาคิดจะขายนะฮะให้ไปดูนิดนึงว่าเขามีตัวแทนจำหน่ายแล้วหรือยังแล้วเขาไปจด
อืม
สิทธิบัตรคุ้มครองไว้ตรงนี้แล้วหรือยัง
ค่ะ
การจดคุ้มครองสิทธิบัตรเพียงแค่ใครนำเข้าก็มีความผิดเหมือนกัน
อืมคืออยู่ๆหิ้วมาแล้วมาขายแบบนี้
งั้นให้ระวัง มีความผิดครับ
มีความผิดใช่ไหมคะ
ฐานละเมิดสิทธิบัตรครับ
อืมอย่างอย่างคล้ายๆที่เราไปประเทศเกาหลีแล้วซื้อพวกเครื่องสำอางหรือว่าโสม
สิทธิบัตรยา ครับโสมต่างๆนิวไอ้พวกผมไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกัน
อ่าค่ะ
พวกพวกไอ้ skin skin อะไรต่างๆเนี่ยนะก็คือ
บำรุงผิว อืม
สาวๆทั้งหลาย
ค่ะ
อาจจะหิ้วมาแล้วมาขายเปิดร้านขายขายออนไลน์ต่างๆเนี่ย
อ่า ทางอินเทอร์เน็ตอ่าเหล่านั้นผิดหมด
แล้วส่วนใหญ่ขายออนไลน์ มีความผิดฐาน
อืม
ละเมิดสิทธิบัตร
ค่ะ ก็แหมราคามันค่อนข้างแพงต่างกันเยอะมาก
มันต่างกันประมาณสามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยฮะราคาที่จะแตกต่างกัน
ใช่ นะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามก็เป็นการละเมิดอยู่ดี
ครับถ้าเกิดเขาจะเขาเจอเขาจับแต่ถ้า